บอกแล้วว่าฟิต หนุ่มกาดมันผู้หนึ่งอยากได้หญิงไปนอนด้วยเต็มกำลัง จึงต้องไปพึ่งโสเภณีผู้หนึ่ง ชายหนุ่มพูดว่า ที่เพิ่งทำงานได้ไม่นานยังใหม่จริงๆอยู่หรอ โสเภณีก็พูดออกไปว่าโถ พี่ไม่เชื่อก็พิสูจน์ก่อนได้เลยนะคะ ว่าแล้วโสเภณีก็ให้ชายหนุ่มสอดนิ้วเข้าไป โสเภณีพูดว่าเป็นยังไงบ้างครับพี่ ชายหนุ่มบอกว่า โอ้ไม่เห็นจะฟิตเลยนี่ โสเภณีก็บอกว่าโอ้โถคุณพี่ขา ใช้แค่นิ้วเดียวจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ ว่าแล้วชายหนุ่มก็เพิ่มเป็นสองนิ้ว โสเภณี เป็นยังไงคะคุณพี่ ชายหนุ่มบอกว่าก็ไม่เห็นจะฟิตเลยนี่ โสเภณีก็พูดต่อไปว่า โถคุณพี่ขาแค่สองนิ้วเนี่ยจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ ว่าแล้วชายหนุ่มก็ลองเป็นครั้งที่สามคราวนี้ใช้ทั้งมือเลย ชายหนุ่มก็ยังพูดอีกไปว่า นี่ ใช้ทั้งมือแล้วนะไม่เห็นจะฟิตเลย แล้วชายหนุ่มก็ลองเพิ่มอีกมือหนึ่งเข้าไป คราวนี้ทั้งสองมือก็เข้าไปเป็นที่เรียบร้อย ชายหนุ่มยังพูดต่อไปว่านี่ผมใช้ทั้งสองมือแล้วเนี่ย ยังใส่เข้าไปได้เลย อย่างเงี้ยจะเรียกว่าฟิตได้ยังไง โสเภณียังพูดว่าโถคุณพี่ลองตบมือดูสิคะ ชายหนุ่มก็ลองขยับตบมือดู อืมตบมือไม่ได้เฮะ โสเภณี ยิ้มอย่างมีชัยเห็นมาคุณพี่หนูบอกแล้วว่าฟิต